อยากจะบอกกับทุกคนว่าเวลาที่เราเป็นฝ้าหรือว่าผิวพรรณไม่ผ่องใสอย่างเงี้ยค่ะเราก็มักจะไปหาครีมมาทาใช้กันแดดต่างๆนานาแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะคะต้อยว่าภายในร่างกายของเราก็สำคัญนี้นะคะเราจะมารู้จัก8 อาหารต้านฝ้ากันนะคะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะพบกับต้อยวาไรตี้40 up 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 จ้าวันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำสำหรับ8อาหารต้านฝ้าให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะคะการทานอาหารการทานผักและผลไม้นะคะก็จะช่วยทำให้ผิวพรรณเราผ่องใสแล้วก็ตรงที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำของเราก็จะจางลงแล้วก็จะดีขึ้นด้วยนะคะตัวแรกนะคะนั่นก็คือส้มส้มหลายคนนะคะก็รู้อยู่แล้วนะว่าส้มเขามีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยทานส้มบ่อยๆนะคะผิวเราก็จะสวยมากเลยนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะเวลาที่เราใช้ส้มนะคะก็ใช้ส้มที่สดๆเลยนะคะแล้วก็มาบีบแล้วก็ใส่แผ่นมาร์กแล้วก็มาร์กหน้าได้นะคะจริงๆแล้วช่วยในเรื่องของพวกริ้วรอยรอยดำรอยกระอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับตัวส้มนะคะตัวที่2นั่นก็คือตระกูลเบอร์รี่แคนเบอร์รี่ราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่ที่เราชอบกินกันนะคะซึ่งตระกูลเบอร์รี่นี้นะคะเขาก็จะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าไชซยานินนะคะไชซยานินนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระลดรอยเหี่ยวย่นของเราได้ดีอีกด้วยนะคะส่วนตัวที่3นั่นก็คือมะเขือเทศจ้ามะเขือเทศนะคะเขามีไลโคปีนสูงมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เคยได้ยินไหมคะว่าเวลาที่เราเอาน้ำมะเขือเทศมาพอกหน้านะคะพวกฝ้ากระจุดด่างดำของเราก็จะดีขึ้นด้วยตัวที่4คือปลาแซลมอนจ้ะทุกคนอร่อยมากเลยนะคะปลาแซลมอนนะคะและปลาแซลมอนนะคะเขาจะมีสารที่เรียกว่า astaxanthin นะคะที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพจากแสงแดดนะคะแล้วก็ช่วยปกป้องริ้วรอยต่างๆมาถึงตัวที่5นะคะนั่นก็คือกาแฟ กาแฟช่วยในเรื่องอะไรเราได้บ้างนะคะกาแฟเขาจะมีสารตัวหนึ่งนั่นก็คือคลอโรจีนิกนะคะช่วยในเรื่องของการสารต้านอนุมูลอิสระนั้นคนที่ทานกาแฟก็มีเฮแล้วจ้าทุกคนนะคะนอกจากจะให้ทำให้เรากระฉับกระเฉงเขาก็ยังทำให้เรานะคะมีผิวพรรณที่สดใสด้วยแต่ก็ควรจะทานแต่พอดีนะคะตัวที่6ในเรื่องของชาเขียวชาเขียวจะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดนะคะของชาเขียวก็คือป้องกันนะคะมะเร็งผิวของเราได้ด้วยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับชาเขียวและตัวที่7นะคะนั่นก็คือแอปเปิลนะคะซึ่งในแอปเปิลนะคะเขามีสารโพลีฟีนอลนะคะที่จะช่วยทำให้เรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ยังทำให้นะผิวฝ้ากระของเรานะคะกระจ่างใสขึ้นมากๆเลยนะและสิ่งสำคัญก็คือเวลาที่ทานแอปเปิลนะคะควรที่จะทานทั้งเปลือกนะคะเพราะว่าสารตัวนี้นะคะอยู่ในเปลือกจ้านะและตัวสุดท้ายนะคะตัวที่8เนื้อแดงนะคะเขาจะมีธาตุเหล็กอยู่มากเลยสำหรับเนื้อแดงนะคะแล้วก็ธาตุเหล็กนะคะเขายังช่วยในเรื่องของการขจัดสารอนุมูลอิสระของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะในการดูแลผิวให้ผิวเรามีความกระจ่างใสฝ้ากระดูจางลงไป สิ่งสำคัญก็คือการทานอาหารควบคู่กับการดูแลผิวชั้นนอกของเราด้วยการทาครีมนะจ๊ะ ก็อยากให้ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้และทีม Variety40up ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย